สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้ว แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map ดูนะเดี๋ยวผมจะแปลงร่างแล้ว ผมมีความลับจะบอกนะครับ จริงๆแล้วผมเป็น The Hulk นะเว้ยวันนี้เราจะมาทำลายรถกันเว้ย แต่ว่ารถที่เราจะทำลายแม่งแข็งมาก แข็งแบบ แข็งมากเลยอะเหมือนเรายังเป็น The Hulk ที่ยังอ่อนแออยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นเครื่องแบบ เครื่อง boost ให้เรามีพลังเยอะขึ้น ผมไปแอบเล่นมาแล้ว เดี๋ยวเราไปด่านกากๆกันไหมด่านนี้ไม่ไหว มันแข็งเกิน เอาเผลอกดผิดอีกแล้ว ไปเราไปด่านกากๆกันท่านผู้ชม ด่านนี้ผมไม่ไหวนะ เนี่ยผมผ่านด่านเอาด่านแรกๆเลยไหมมันจะได้ดูแข็งแรงหน่อย ใช่ไหมด่านนี้ไหมเออนี่ดูนะ โอ้โหด่านนี้ผมดูแข็งแรงขึ้นมาทันใดเลยเลย โอ้ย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 บาคังบาคังเฮ้ยไง เอาอีกสักทีเอาอีกสักที ไปเลยไปเลย The Hulk นี่เป็นไงแต่แม่งได้ครั้งละหนึ่ง <laughs> ไปด่านอื่นเถอะ นี่หรือจะเอาด่านสองไหมเฮ้ยด่านสองดูดู โอ้ยรถหรูรถหรู เฮียรถหรู ด่านที่สาม ด่านที่สามอันนี้รถอะไรรถแท็กซี่อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย The Hulk ต่อย โอ้ยไอ้ด่านนี้เริ่มแข็งว่ะ กลับมาใหม่ เกมมัน bug ๆท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเรามา เพิ่มพลังกันก่อน ผมไปเล่นมานานๆมากแล้วดูมันให้ตัวพวกไอ้นี่ผมดิ มันเป็นตัวสัตว์เลี้ยงอ่ะ ดูนะ โอ้โหยังกากเลยดูดิ โอ้ไม่ค่อยดีเลยอ่ะผมรอมาชั่วโมงหนึ่งเพื่อได้สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ย โอ้โห ไอที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยที่ผมไม่ไหวอ่ะ มันต้องต่อยทีละล้านนะท่านผู้ชมมันถึงจะไหวถ้าทีละล้านนี่ไหวเลย รับของรางวัลก่อน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรารอครบ30นาทีอ่ะมันจะให้เราสุ่มสัตว์เลี้ยงเว้ย แล้วดวงผมมันก็ไม่ค่อยจะดีอ่ะ สุ่มไปก็เท่านั้นน่ะ ผมรีตัวไปทั้งหมดกี่ครั้งวะ7ครั้งแล้วจะเป็นครั้งที่8แล้วเนี่ย นี่เอาด่านนี้ไหม ด่านนี้กูต่อยไปยังวะ โอ้ด่านนี้ยังไม่ไหวเลยอ่ะ ขนาดด่านง่ายๆยังไม่ไหวเลยเดี๋ยวอัพกัน ใครมันจะไปรู้นะครับว่า ภายใต้ชุดหนูแฮมสเตอร์จะเป็น The Hulk ใช่ไหมล่ะ แมปนี้มันมีหลายด่านมากเลยเว้ยโคตรเยอะ ขนาดด่านนี้ผมยังไม่ผ่านเลย แล้วเหมือนไอ้ด่านข้างหน้ามันจะแบบ โคตรโหดเลยอ่ะ อุ้ย คนอื่นก็เป็นเดอะฮักได้เห็นป่ะ อันนี้สุ่มทีละ 2,100 เอ้ย 1,250 ผมมีแค่1,000เดียวเอง ผมไม่มีตังค์ เอ๊ะ ใครวะ แล้วถ้าเราอัพแบบไอ้พวกนี้อ่ะ232แล้วถ้าอัพปัจจุบันน่ะจะเท่ากันไหม โอ้ไม่เท่ากัน ฉะนั้นต้องอัพของปัจจุบัน
โอเค
มาพลัง100,000เดี๋ยวผมจะไปต่อยให้ดู ว่ามันจะต่อยเข้าไหมอะดูนะ มันก็เข้าแหละแต่มันช้าหน่อย ช้าโคตรเลยโคตรช้า รถก็เก่าไม่รู้จะอึดไปไหน ต้องยืนแช่อย่างนี้เป็นชั่วโมงอะ ยืนแช่ไปกัน มันเหมาะสำหรับคน <laughs> พวกคนขี้เกียจมากเลยเนี่ยไอ้แบบไอ้แมปอะไรแบบเนี้ย คือแบบปล่อยไว้เลยอะแล้วตัวเองก็ไปนอนอะไรเงี้ยแล้วก็เปิด Roblox ทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้มันเล่นเองอะ ผมว่าเหมาะมากเลยนะ ครั้งละ50กูก็เอา มาโชว์ด่านกากๆกันให้ผู้ชมได้ดูนะ ด่านไอ้นี่ไม่ไหว นี่สุ่มทีละเท่าไหร่วะ15 บาทอ่ะกดไปแล้ว อะไรอ่ะดีไหมอ่ะ ทำไมยิ้มแป้นอย่างนั้น โอ้โหไม่ดีแล้วด่านเนี้ย ด่านนี้สุ่มทีละเท่าไหร่50ใช่ไหม อันนี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว แล้วด่านนี้สุ่มทีละเท่าไหร่ เนี่ย อุ้ย250เอง แต่ผมได้แล้วไงผมมีตุ๊กตาหิมะแล้วอะโอ้ มาต่อยด่านนี้กัน ด่านนี้ยังไม่ไหวเลย เดี๋ยวผมขอเวลาไป อัปเกรดตัวเองก่อน มาท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ยืน FK จนคะแนนได้800,000แล้วเดี๋ยวผมจะเอาให้มันได้สัก900,000นะ เดี๋ยว900,000เดี๋ยวเราจะไปต่อยรถกัน ต่อยรถไอ้ด่านที่ผมอยู่เนี่ย ที่ผมต้องได้เยอะขนาดนี้อ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปยืนต่อยโง่ๆอ่ะมันนานมากแน่ๆเลยเว้ย เอาสัก900,000นะ ยืนมองหน้าไอ้หนูแฮมสเตอร์ของผมไปก่อนละกัน โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้900,000ที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรับรางวัลกันแป๊บนึง เก็บโอเคมา900,000แล้ว นี่ เราจะมาต่อยพวกนี้กันเลยเริ่มกันเลย แป้งบันเดอร์ฮัก โอ้ยไหวโอ้ยไหวเอ้ย แต่ข้างหลังเนี่ยสิ ผมต่อยทีละ900,000นะท่านผู้ชม ถ้าไม่ได้ขนาดนี้แล้วก็ทางคลิปก็คงจะต่อยรถได้คันเดียวอะ ตอนนี้ผมเริ่มจะแซงขึ้นมาแล้ว ว่าไงไอ้ฮักน้อยผมมาฮักใหญ่ มาดูกันว่าใครจะถึงก่อน เฮ้ยผมมีแววจะถึงก่อนนะเนี่ย ตอนนี้ผมนำอยู่ และผมจะใกล้ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเห็นฉายาไอ้นี่เปล่าครูโลกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย Roblox มึงบูลลี่เหรอ Roblox ตั้งชื่อตลกจังเลยอะ เป็นไงผมก็ต่อยได้สำเร็จแล้ว เอาสักล้านหนึ่งไหม เฮ้ยแล้วฉายาผมเป็นฉายาอะไรอ่ะเอ้ากูก็เป็นครูโรคจิตอ่ะเนี่ย ทำไมฉายาเป็นครูโรคจิตเนี่ย ก็โอเคนะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็สามารถทลายไอ้นี่ได้แบบง่ายๆเลยนะด่านนี้ มันเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างผมนะครับก็คือปล่อยโทรศัพท์แล้วก็ AFK แล้วผมก็นอนไปเลย ถ้าเกิดใครชอบแมปแนว AFK นะครับแบบนี้ก็ เล่นได้สบายๆเลยอ่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแมปอะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวรอ1 ล้านแป๊บหนึ่ง ถ้าได้1 ล้านปุ๊บต่อยนั้นปุ๊บ แล้วก็รีเป็นครั้งที่8ก็จบคลิปเลย เนี่ย ผมขอสวัสดีครับไปก่อนเลยแล้วกัน จะ1 ล้านแล้ว6 7 8 9เรียบร้อยครับผมไปอัดมาเลย ไงชิว ไอชิว ไอ้หนูผมก็แข็งแรงกันไงเฮ้ยชิวแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวได้ถึงไอ้นู่นก็จบคลิปเลย อีกคันสุดท้ายแล้ว คันสุดท้ายคันสุดท้ายคันสุดท้าย เรียบร้อยครับผม